สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เขาใหญ่ทุกคน พักผ่อนหย่อนใจ วันนี้อยู่เขาใหญ่นะครับ
วันนี้ดูกิจกรรมก่อนพรุ่งนี้ค่อยสวย
เมื่อนี้พาศิลปินโตเกียวมิวสิก มา โคราชพี่น้องมาอำเภอปากช่อง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พามามาเซาวิลลา หลังบักใหญ่ เช่าวิลล่าหลังบักใหญ่ ศิลปินโตเกียวมิวสิกนอกจาก มีความกดดันเรื่องการทำงานมีความเครียดเรื่องการทำงานแล้ว เราก็จะมีเรื่องของการผ่อนคลาย ในทุกๆช่วงเวลาทำงานนะครับ เปิดวงมาทำงานไม่ถึงสิบวันเลย หยุดให้เที่ยวละหยุดพาเที่ยวละ วันนี้เขาใหญ่นะครับ พาแดนเซอร์ หางเครื่องนักร้อง ศิลปินทีมงานเบื้องหลัง มาเล่นกีฬา เช่าวิลล่าเหมาวิลล่าหมดเลย เหมาผู้วิลล่า เหมาผู้วิลล่า อ่ะอุ้ย สวัสดีครับไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวดเห็นอะไรนานมาก
เออนี่ไงมาเลย
ออร่าพิธีกร ฟาดสีแก้มแหม่
เพราะว่าเดี๋ยว
แว่นตาพี่เล็กสวยมาก
กันฝุ่นไงตาเจ็บ
หย่องแล้วแน่พี่น้องหย่องแล้วแน่แล้วอุตส่าห์จะไม่ลาเบอร์หลายแสนแล้วนี่ มื่อนี้ก็สิ มื่อนี้ก็เซียนเอาเด็กน้อยไปเที่ยวอันเมียงนอกเกาหลีอีกแล้วนี่ ผู้ใดเนาะ พี่เล็กเลือกเด็กเป็นบางคนเหรอไม่ทุกคนเลยเหรอเขาก็ดราม่าอีก
ไม่ใช่ฉันก็เลือกตามความเหมาะสมอย่างมาเนี่ยนะที่มานี่สาเหตุ
เออ ตามความน่ารัก
ใช่สาเหตุที่มานี่เพราะบางคนไม่ได้ไปต่างประเทศใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพราะมันไปมันก็ใช่ไหมเยอะแยะเราก็
อืม
พามาเที่ยวแทนส่วนคนที่ไปบางคนถามว่าทำไมทีมงานคนนี้ได้ไปทำไมฉันไม่ได้ไปทำไม เราก็เลือกทีมงานเป็นบางคนอย่างทีมงานบางคนเขาเคยไปต่างประเทศแล้วเราก็ไม่พาเขาไปเราก็จะเอาคนที่สามารถดูแลบอสได้ดูแล เด็กๆได้เงี้ยเราก็จะเอาไปแค่นั้นเองค่ะก็สลับสับเปลี่ยนแค่นั้นเองไม่ได้รักใครไม่ได้อะไรเป็นพิเศษแค่มองตามความเหมาะสมเนาะ
แม่ทุนหัวของค่าย และสปอนทุกท่าน
ตามความเหมาะสมแค่นั้นเอง
ทวนต้องใช้รถตู้สองคันเหรอ
มานี่นี่พาคุณโฟกมา
อ๋อตกใจหมดว่าทีมงานสองคันแล้วทวนนี้เยอะขึ้นผู้ติดตาม
ไม่ใช่ไม่ของฉันมีสองคนท้วน สองคนถ้วนแค่นั้นค่ะ
พี่เล็กน่ารักมากกับเด็กๆเขาบอกพี่เล็ก
ขอบคุณค่ะ
หุ่นดีไหมช่วงนี้เป็นกินแซ่บขึ้นไหม
ฮะ เนี่ย มันก็เท่าเดิมแหละเธอตั้งแต่ตอนไหน
เหรอ เป็นหน้าอิ่มเอิบขึ้นไม่ใช่หรอเป็นหน้าอิ่มอิ่ม
อืม
เต็มเต็มไหมทำอะไรมา
ก็แน่ ดูคอนเสิร์ตเนี่ยจ้ะ
โอ้ย
เอาเหมือนเธอไงไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่ามา
เพิ่นไป เพิ่นไปเบิ่งคอนเสิร์ตเพิ่นหนาเต็มอิ่มกลับมาดีดี
อย่ามาตัวเอง
กลับมาเราดีหนาซ้ำกระด้ง
ไม่อย่ามาตัวเองก็เหมือนกันแหละเวลาเจออะไรชอบก็ยิ้ม
ไม่เนาะ
อย่ามาไม่เนาะอย่าว่าไป
พี่เล็กใส่ลายโอ๊ยพี่ปองปองลายขออยู่แล้ว วันนี้มีอะไรเมนูอะไรนี่เรา
วันนี้เหรอมีหมูกระทะแล้วก็มีบาร์บีคิวมีปิ้งย่างเนี่ยซื้อมาแล้วแหละแต่แล้วแต่จะทำ
อืม อืม อืม
คอหมู ไก่
อืม
ไส้กรอกเบคอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วขนมให้เด็กๆผลไม้
ครับ นี่แหละพี่น้องดีหลายบอเพิ่นจองวินลาให้เบอร์สู่ห้องแล้วกินก็ซื้อให้กิน สิพาไปเที่ยวเกาหลีอีกโอ้ย หาแต่เรื่องเสียเงินดีดี
ขอบคุณหนึ่งที่ค่ะแม่คิงเกาหลี
แม่คิงจะได้ไปเหยียบเกาหลีไหมล่ะ
ใช่ฉันก็ไม่รู้แต่แต่จะไปกันอย่าให้มาดราม่าถึงเล็กนะ
ไม่ค่ะไม่ดราม่าค่ะ
ได้ข่าวว่าเล็กโดนมาแล้วหนึ่งดอกเล็กไม่อยากโดนครั้งที่สองนะ
แม่แรงจัง
เอาถุงที่
อีกอีกล่ะพี่เล็ก มีแต่แนว แม่คิงเตรียมตัวถ่ายคลิปแล้วเจ้า พี่แบนโซควรสนับสนุน support ค่ายตลอดใช่ คือเหมือนแกแบบ ทำ miracle of life ไงไม่รู้เพื่อการกุศลตลอดเวลา ตลอดเวลา พี่เล็กจัดเต็มมากเขาบอกจัดเต็มมาก ไม่อย่างอีก วันนี้จะมาแกะอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่เล็ก เอาไม่ซื้อบอก พี่เล็ก เฮ้ย ทุกคน ห้าพันคนเป็นสักขีพยานอีกแล้วเหรอ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตรีวิว จากไหนนี่พี่เล็กจากประเทศไหนนี่ จากประเทศไหนนี่
นั่นแหละจากประเทศไหนก็ประเทศไทยนี่แหละ
ปาดคนรู้ก็ มือใส่บอกงานได้ป่ะนี่
ได้ปะล่ะ
ทัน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 หวานหวาน สวยมาก เฮ้ย พี่เล็กมาเขากล้องให้แนวเร็ว
ไม่เอา
มา
ฉันกลัวกล้อง
บอกมาทีมา ไปเลือกอย่างมาก ทุกคนดูสิ สวยมาก แดงแปดมาก ได้เกือบออกงานไหมล่ะพี่น้อง
ถ้าเธอบอกว่าเธอไม่เคยมีสีแดง
ไม่เคยไม่เคยมีเกือบดุยด้วย
ไม่เคยมีสีแดง
ไม่แมนบอกบอกเคยมีมีแต่กุชชี่
ทำไม
มีแต่มีแต่รองเท้ามีมีแต่อันนี้อันโทษทีนะฮะทุกคนมีแต่มีคู่เดียวคือคู่นี้ อันนี้เป็นรองเท้าแตะ แต่ในคู่แรกในชีวิตที่เป็นรองเท้าหลุยอันไม่เคยมีมีแต่มีแต่กุชชี่ คู่แรกพี่น้อง ปาด สวยมาก ของของวันเกิดไหมนี่เอา ล่วงหน้า
ลุงหน้าหลายอย่างได้นะ
ไม่เอา
ได้ป่ะ
อันนี้ของของขวัญวันธรรมดาวันวันเกิดก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาแล้วเนี่ย
ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับผมสำหรับรองเท้า จากซื้อมาให้หยังดอกพี่น้องอยากได้เอาผมไม่อยาก เพิ่นบ่ซื้อหยังให้ก็ดีแล้วมื้อนี้พาลูกๆมากินมาเที่ยวแล้วก็ยังซื้อเกือบมาให้เห็นไหมพี่น้องเกือบแดงแพงบ่นี่
ก็ สี่ห้าหมื่น
หรอ มันอยู่บนเดสี่หาหมื่นนี่ ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับสวยมาก อยากจะกรีดสิบรอบแต่ว่าก็เกรงใจ เดี๋ยวไซส์อะไรนี่พอดี
สี่สิบสามไงไม่ใช่เหรอ ก็เคยซื้อสี่สิบสาม
โอ้ยแม่อีหลี นี่ใช่ไหมดูยังไง
ใช่สี่สิบสามก็สี่สิบสามเรา
อืม สี่สามนะครับขอบคุณนะครับได้แล้ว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 
ได้แล้วสีแดง
พรุ่งนี้ใส่ออกงานเลยสีแดง เกือบสีแดงลุยวิวตองคู่แรก ไม่เห่อะแต่ว่าคืนนี้จะ เอาไปเสี่ยงไว้ก่อน จากซื้อมาให้เขาเป็นอย่างหรอพี่น้องเอาไม่คุณนะ <laughs> สีสวยมากขอบคุณนะครับอุ้ยเรื่องกระเป๋าเขานาฬิกา
ให้ทำงานหาเงินก่อนบ้างนะ ยังไม่เคยทำงานหาเงินเลย
อะไรนะ พี่น้องซื้อสินค้าพี่เล็กแน่โอ้ย แล้วมีแต่มีแต่โจกนี่แล้วอะไรที่อันนี่
ไม่เคยไม่เคย อย่ามาถาม
แล้ว
เสร็จหรือยังเธอน่ะ
ผมมาเสร็จแล้วแต่ว่ารอ ประกบ น่าเสร็จแล้วมั้งวันสั่งให้ เขายังไม่ส่งให้ใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรใดๆมา
แต่ว่ารอแต่
อืม
ใบ <laughs> อย่าพูด มันจะหลุดออกมาก่อน ได้แล้วนะครับขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับวันนี้อย่าลืม วันนี้มีอะไรบ้างนี่พี่เล็กก็เกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ ไม่รู้
ที่ไม่รู้อะไรเลย
ข่อยกระบุ้งกันล่ะ
เรามีหน้าที่เอาตัวมาแค่นั้น กลับไปซื้อของมาให้แค่นั้น
เชิญนะฮะ พี่น้อง วันนี้ มีมีคนดังมากเลยวันนี้มีคนดังเดินไปเดินมา
มีคนดังเยอะใช่ไหม
ใช่
ดังไปคนดังดังไป
รอบนี้เป็นไงบ้างพี่เล็ก เต็มมากกว่าเดิมเยอะมากกว่าเดิมปกติไปสิบคนก็เยอะแล้ว อันนี้ไม่หัด ไม่หัดแดนเซอร์มาพร้อม
ใช่ค่ะ
แดนเซอร์ทั้งหมดทุกคนนะนี่ ขอบคุณนะครับห้ามดราม่าห้ามห้ามดราม่าพี่เล็กนะ
โอ้ยอย่าดราม่านะกลัว อย่าไปออกกล้องอีกเออเป็นคนบ้านๆ
หลายเราอิ่มเอิบหน้าเราอิ่มเอิบเราไปเมืองนอกเมืองหน้าว่าเราไป
เป็นคนบ้าคนหนึ่งแค่นั้นเอง
ชม หืม
ทางบ้านแคป
ไม่ต้องแคบหรอกอีกอีกหนึ่งนาทีก็เต็ม
โอ้ใจเย็นฉันกลัว เออนี่เป็นคนที่กลัวนะ มันนี่สิ
อะไร นี่ยังเหรอพี่เด็ก
นี่หน่อย
จะเข้ากลุ่มแล้วนะครับทุกคนโอ้ยไฟป่าแล้ว เอามาขึ้นอยู่อันตรายมาขึ้นอยู่ห่างแต่นี่ช่วงนี้ อีกสักครู่จะเข้ากลุ่มแล้วนะน้องเบนอยู่ไหน นี่ไงพิธีกรรายการอยู่นี่
สวัสดีครับกำลังเตรียมของนะฮะเป็นการว่ายน้ำผลัดแข่งกันนะครับทุกคนมารอดูว่าจะสนุกแค่ไหนนะในกลุ่มปิดนะครับผม
เปรมกับมนมาบอมา เปรมมาไปเปรมเอ้ยเปรม เอฟ ซี ตามหาสิบเปรมแล้วเปรมเปลี่ยนเสื้ออยู่ ปลาทูน้อยอยากลงน้ำแล้ว ไหนเปรมน่ะสวัสดีครับเขาถามหาสิบเปรมแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
ไปข้างนอกฉันฉันเย้าแหมมัน
ไก่ลีป้าจะมาขาตันค่ะ
คนขับก็ต้องสู้จริงๆตอนนี้แบบว่าแล้วคนนอนก็นอนสุดทางมาก
พี่กีตาร์แกแกเจ็บขาค่ะ
กีตาร์ลากับ โอม
บอกพ่อพนักบอกแกแกน่าจะแลนลี่ไม่ไหว
อืม
อันมาแล้วเด้อค่ะคนยาตาเด้อค่ะหวานบ่มาเพราะว่ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
หนูจะบอกเลยว่าสีส้มนะมีแต่คนสวยๆนะ
เอาสีแดงก็คือกันนะสีแดงกับว่างามเหมือนกันล่ะสวยเหมือนกัน
โอ้สีแดงก็สวยเหมือนกันนะน้องแอนไม่สบายค่ะน้องก็เลยลา
อยากเล่นน้ำต้องเบาละ
ปลาทูน้อยพร้อมแล้วเหรอลูกน้องพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้พร้อมแล้วเพราะว่า
สนุกกับเพื่อนเลยเหรอเขาบอก ยังยังยังหนูไม่ใส่ชูชีพเหรอ
มันพดว่ายน้ำเป็น
อ๋อว่ายน้ำเป็น
ว่ายเหรอคะ
ว่ายเป็นอยู่ค่ะ
มาค่ะเรามาเทียบตัวกันดีกว่าค่ะ
บัตรดูได้กี่ครั้งคะดูได้วันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วซื้อบัตรตอนนี้ตอนนี้เลย มันดูวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ซื้ออ่าดูได้สแตมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องโฟกน่ารัก ทุกคนมานะคะมีแค่พี่กีตาร์ น้องโอมแล้วก็น้องแอนนะคะที่ไม่สบายนะคะ มาไม่ได้
ถ้าเราจะแข่งแทนเขาอ่ะ
อะไรนะถามได้ถามได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูพาไปแบบ พาไปหาพาไปทัวร์เลย อยากเห็นบัสแตมบัส คุณบัสตื่นหรือยังก่อน เล่ามาอยู่บอก สวัสดีค่ะน้องแอดนี่ไม่มาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนรีบซื้อบัตรตอนนี้เลย เพราะว่าเราจะเข้ากลุ่มปิดแล้วมันสนุกมากทุกคน มวนแห้งคืออยากให้เห็นแบบมุมที่ผ่อนคลายรีแลกซ์ของพวกเรานะคะ อุ้ยอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ ออกกล้องมาไหมไปอยู่ไหนมาคะเนี่ยคุณก้องกับคุณชินจังไปคอนเสิร์ตส่วนตัวไต้หวันนะคะ พี่มาเดี่ยวมาไหมคะเขาถาม พี่มาเดี่ยวมาไหม คุณคุณโบ๊ทครับพี่มาเดี่ยวมาไหม แกอยู่แกอยู่ข้างในหรือเปล่าคะแกแกน่าจะอยู่ข้างใน รอในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะสำหรับคนที่รอในกลุ่มคุณจุนนี่ก็มาแล้วนะคะ พี่เชียนมาแล้วค่ะมาถึงเพิ่งมาถึงเลยเพราะว่า
ฟ้า
เบนอะไรอยู่นั่นแหละบอสก็เลยทิ้งโทรศัพท์ให้หนูแกไปดูผู้สาวไรแน่เลย เชื่อเลย
มาก ยังเลยค่ะ
แล้วพี่มาเดี่ยวอยู่ข้างในค่ะแกแกแกใส่แกเปลี่ยนชุดอยู่ เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ที่แกบอก
แม่
พี่แอนใส่เสื้อตัวนี้ลงน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ อยากรู้ว่าใครจริงอยากรู้ว่าใครมาบ้างทุกคนทุกคนต้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะคะซื้อเลย
กูเลยพ่อเขาสั่งไง
นี่ไงมาหมดนะคะมาหมดเลย
สีแดงกับงานพี่ตาสีตกมาได้ สวยนะ
ห้องน้ำใกล้ฉันห้องเดียว
นี่ไงใครถามหาเขียนหน่อยข่อยมาแล้วพี่น้อง เออผู้ประโยชน์ไปตองมา
สนาบอสีส้มสนาคือสีแดง มาสีแดงกับสนาคือกันค่ะ
เราก็อยู่สีส้มนะสีส้มสู้ๆเขาบอก ข้าข้าโดดเองข้าโดดเอง ข้าจะโดดเอง
อะไรอะไรก็บอก ลาลักแง่ไม่ได้
เนี่ยค่ะวันวันนี้ค่ะอีกแป๊บนึงจะเข้ากลุ่มปิดแล้วนะคะใครยังไม่ซื้อบัตร
สีส้มนะคะ
ใครยังไม่ใครยังไม่ซื้อบัตรยังไม่มีบัตรมาเลยค่ะ แม่นกก็พอหลอดมาไหมพ่อหลอดไม่น่าจะมา แม่นก ไม่สบาย ชอปเปอร์ชอปเปอร์ไม่มาหรอ ชอปเปอร์ไม่มาหรอ
ยังไม่สบายค่ะ
อ๋ออ๋อไม่สบายค่ะคนที่ไม่มาก็คือไม่สบายนะคะ